ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนวันนี้นะครับพี่ก็จะมาสอนทำบั๊กจุดใหม่ที่อัปเดตเข้ามาล่าสุดนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าวันนี้นะครับก็มีทางด้านของจุดใหม่ล่าสุดนะครับที่แบบว่าอัปเดตเข้ามานะครับและแต่ละจุดนะครับสามารถใช้ไว้เก็บแต้มได้นะครับสามารถใช้ไว้เกรียนเพื่อนได้นะครับและที่สำคัญก็คือไม่โดนแบนแน่นอน 100% นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าแต่ละจุดนะครับก็คือแบบว่าถ้าคนไหนนะครับกำลังที่แบบว่ากำลังจะหาแต้มนะครับเนาะหรือว่ากำลังที่แบบว่าจะเก็บคิวนะครับพี่แนะนำเลยนะครับเพราะว่าแต่ละจุดนะครับเนาะก็คือเก็บแต้มได้นะครับเนาะเกียนเพื่อนได้นะครับแล้วก็สามารถนะครับขึ้น Grandmaster ได้นะครับที่แบบว่าไม่ต้องโดนแบนด้วยซ้ำนะครับและก็ขึ้นได้แบบง่ายๆเลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับว่าอันนี้นะครับก็คือคลิปนี้นะครับก็จะมีทั้งจุดบั๊กนะครับเนาะแล้วก็ trick เล็กๆน้อยๆนะครับแล้วก็จุดแอบต่างๆนะครับเนาะที่แบบว่ารวบรวมมาให้แล้วนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าอยากนะครับเนาะก็คือทำบั๊กเท่ๆทำบั๊กโหดนะครับแล้วก็เอาไว้เก็บแต้มไว้เก็บคิวโชว์สาวนะครับเนาะก็แนะนำเลยนะครับก็ต้องเป็นคลิปนี้เลยนะครับแต่ก่อนอื่นพี่ขอแจกเพชรก่อนละกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละ1ไลค์คนละ1แชร์ด้วยละกันนะครับทุกคนถ้าคลิปนี้นะครับเนาะมีคนดูเยอะนะครับเดี๋ยวพี่ทำการแจกเพชรให้แบบฟรีๆละกันนะครับก็เป็นทางด้านของบัตร Garena มูลค่า150 บาทนะครับถ้าตีนเพชรก็ประมาณ500 กว่าเพชรนะครับเดี๋ยวพี่ทำการแจกให้แบบฟรีๆเลยนะครับใครที่แบบว่าเข้ามาแล้วนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละ1ไลค์คนละ1แชร์ด้วยละกันนะครับทุกคนเดี๋ยวก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ฝากด้วยละกันนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับแล้วก็เรามาเริ่มจากไฮไลท์บัคกันเลยดีกว่านะครับก็คืออันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของไฮไลท์บัควันนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าใช้ skill บนฟ้าได้ประมาณนี้นะครับเนาะแล้วก็บัคตัวแรกนะครับก็เป็นทางด้านของบัคตัวนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าบัคตัวนี้นะครับเนาะก็สามารถทำได้ทุกคนเลยนะครับก็อยู่โหมดหมาป่าเดี่ยวได้นะครับเนาะก็ให้เราทำแบบนี้ได้เลยนะครับ ทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็คือเราจะได้ประมาณนี้นะครับ ทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าทำพร้อมกันประมาณนี้นะครับเนาะสิ่งที่เราจะได้ก็คือแบบว่าเราจะตกมาข้างล่างประมาณนี้นะครับและที่สำคัญนะครับก็คือพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของโหมดหมาป่าเดี่ยวได้นะครับเนาะที่แบบว่าศัตรูหาเราไม่เจอแน่นอนนะครับเนาะก็ใช้ไว้เกียนฝั่งนู้นได้นะครับเนาะแล้วก็ต่อมาก็ยังไม่หนีจากหมาป่าเดี่ยวได้นะครับเนาะก็อันนี้นะครับหรือว่าจุดนี้นะครับก็เป็น trick เล็กๆน้อยๆละกันนะครับถ้าศัตรู มาหลบอยู่ตรงนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าจุดนี้เราสามารถยิงทะลุได้นะครับทุกคนก็เป็นบั๊กของเกมนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าศัตรูอยู่ตรงนี้นะครับเราสามารถซูม scope มายิงทะลุได้เลยนะครับแล้วก็ต่อมาก็เป็นทางด้านของจุดนี้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็ให้เรามาตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ให้วางเครื่องดีดนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าวางเครื่องดีดแล้วนะครับแล้วก็ให้เรานะครับเนาะกดแบบนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ให้เรานะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็คือเป็นจุดแอบนั่นเองนะครับเนาะก็คือแบบว่าเป็นจุดแอบใหม่ล่าสุดเลยนะครับแล้วก็สามารถยิงออกได้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะและไม่สามารถยิงเข้าได้ด้วยนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ต่อมาก็เป็นทางด้านของบั๊กที่4นะครับทุกคนสำหรับบั๊กที่4นะครับก็ให้เราวิ่งมาจุดนี้ได้เลยนะครับก็เป็นทางด้านของจุดนี้นะครับแล้วก็ให้เรานะครับเนาะขึ้นเครื่องดีดนะครับทุกคนแล้วก็มาอยู่ตรงนี้ได้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับว่าจุดนี้นะครับเนาะก็คือเราสามารถนั่งแอบได้ประมาณนี้นะครับแล้วก็พี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าเป็นจุดที่แบบว่าบั๊กในเกมด้วยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นทางด้านของนี่เลยนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของบั๊กตัวใหม่นะครับก็ให้เราโดดลงมาได้เลยนะครับเนาะแล้วก็ให้เราปิดเน็ตไปหนึ่งที่นะครับเนาะแล้วก็ให้เราเปิดเน็ตนะครับก่อนใกล้จะถึงพื้นนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็กด skill ได้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับมันจะกลับมาเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าเราจะมาอยู่ด้านบนนะครับเนาะแถมยังไซส์ skill ลงมาด้วยนะครับก็ถือว่าเท่ๆกันไปเลยนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับก็เป็นทางด้านของบั๊กตัวนี้นะครับก็คือให้เรานะครับเนาะไปติดตามเพื่อนประมาณนี้นะครับแล้วก็กดแยกแล้วก็กดพร้อมกันประมาณนี้นะครับทุกคนสิ่งที่เราจะได้นะครับก็คือแบบนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าเราจะลงมาถึงพื้นแบบนี้เลยนะครับแบบรวดเร็วเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะอันนี้นะครับก็เป็นจุดใหม่ล่าสุดนะครับที่แบบว่าจะถึงพื้นเร็วที่สุดนะครับเนาะก็ถือว่าบั๊กนี้มีประโยชน์แน่นอนนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าสุดจริงนะครับทุกคนแล้วก็ยังไม่หมดเท่านี้นะครับเนาะอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของกองไฟนะครับทุกคนที่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่ากองไฟนะครับเนาะก็ให้เราไซส์แบบนี้ได้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะแล้วก็ให้ศัตรูนะครับเนาะตายแบบนี้นะครับหรือว่าให้เรานะครับเนาะตุยแบบนี้นะครับเนาะแล้วก็พี่เขาบอกเลยนะครับว่าเรื่องของเรานะครับก็จะได้ประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะครับเนาะที่แบบว่าหลายๆคนยังไม่รู้นะครับเนาะแล้วก็ต่อมาก็เป็นจุดบั๊กของเกมจุดนี้นะครับเนาะที่แบบว่ามีมานานมากๆแล้วนะครับเนาะแต่ GM ไม่แก้สักทีนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าจุดนี้นะครับสามารถใช้ไว้ดักศัตรูได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับก็คือ ใช้ไว้เก็บแต้มได้นะครับ ทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับ ก็ถือว่าอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของบั๊กตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ทุกคนแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นทางด้านของบั๊กที่9นะครับสำหรับบั๊กที่9นะครับเนาะก็ให้เราหารถมา1คันนะครับ ทุกคนนี่เลยนะครับ ก็หารถมา1คันประมาณนี้นะครับแล้วก็กดออกได้เลยนะครับเนาะแล้วก็ให้มาอยู่ตรงนี้นะครับ ทุกคนนี่เลยนะครับเนาะแล้วก็ให้เรากดปิดเน็ตนะครับเนาะหรือว่ากดไว้ปิด Wi-Fi นะครับเนาะก็เปิดขึ้นมาคืนนะครับแล้วก็ให้โหนสลิงไปได้เลยนะครับ ทุกคนนี่เลยนะครับ พี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าสูตรนี้นะครับเนาะก็คือมันจะขึ้นประมาณนี้นะครับ ทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าสุดจริงนะครับ ทุกคนนี่เลยนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าอันนี้นะครับเนาะเราสามารถขึ้นรถระยะไกลได้นะครับ ทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าโคตรเท่เลยนะครับ ทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยครับ แล้วก็ต่อมาก็เป็นทางด้านของบั๊กที่10นะครับทุกคนสำหรับบั๊กที่10นะครับก็เป็นก้อนหินจุดนี้เลยนะครับ ก็ให้เรามาตรงนี้ได้เลยนะครับ ทุกคนแล้วก็ให้เรามาอยู่จุดนี้ได้เลยนะครับ หรือว่าเป็นทางด้านของประตูมิตินะครับเนาะก็ให้เราเปิดขึ้นมาประมาณนี้ได้เลยนะครับ ทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าประตูมิตินะครับเนาะก็คือสามารถไปทำบั๊กได้หลายจุดมากๆเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็ต่อมาก็เป็นทางด้านของนี่เลยนะครับเนาะสำหรับจุดนี้นะครับ ทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับว่าเราสามารถนะครับเนาะก็คือทำแบบนี้ได้นะครับ ทุกคนก็พี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าและหลายคนยังไม่รู้จักจากจุดนี้นะครับ ทุกคนจุดนี้นะครับเราสามารถยิงศัตรูได้นะครับ ทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ก็คือยิงเท้าได้จากจุดนี้เลยนะครับ แบบไม่ต้องซูม scope เลยนะครับ ทุกคนพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะและศัตรูก็ไม่รู้ด้วยนะครับ แล้วก็จุดต่อมานะครับเนาะก็ให้เราหามอเตอร์ไซค์มา1คันนะครับแล้วก็ถอยเข้าสะพานตรงนี้ได้เลยนะครับเนาะแล้วก็กดออกรถได้เลยนะครับ เพียงเท่านี้เราก็สามารถทำบั๊กได้แล้วนะครับ ทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ทุกคนนี่เลยนะครับ พี่ขอบอกเลยนะครับโนว่าจุดนี้นะครับก็ถือว่าเป็นบั๊กที่สามารถใช้ไปเก็บแต้มได้นะครับแล้วก็ยิงออกได้ด้วยนะครับ ทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับบั๊กจุดนี้นะครับสามารถยิงออกยิงเข้าได้ แต่ศัตรูไม่สามารถยิงเข้ามาหาเราได้นะครับ ทุกคนโคตรโกงเลยนะครับเนาะแล้วก็จุดต่อมานะครับเนาะก็เป็นจุดนี้เลยนะครับ ก็ให้เราหามอเตอร์ไซค์มา1คันนะครับ ทุกคนแล้วก็ให้ถอยมาตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็กดออกได้เลยนะครับเนาะสิ่งที่เราจะได้ก็คือประมาณนี้นะครับ ทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าให้เรานะครับเนาะลงมาแบบนี้ได้เลยนะครับ ทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าสามารถยิงออกได้นะครับเนาะแต่ไม่สามารถยิงเข้ามาได้นะครับ ก็ถือว่าโกงจะจัดเลยนะครับ ทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับน้องคนไหนนะครับ ที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของจุดใหม่ๆจุดเท่ๆอะไรประมาณนี้นะครับ ทุกคนพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่ามีแน่นอนเยอะแน่นอนนะครับเนาะก็ถือว่า EP นี้นะครับพี่ก็มานำเสนอประมาณนี้ละกันนะครับ ถ้ามีอัปเดตมาเยอะกว่านี้นะครับ เดี๋ยวพี่จะอัปเดตให้เพิ่มละกันนะครับ ทุกคนเดี๋ยวก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าวันนี้เอาไปแค่นี้ก่อนละกันพี่ขอบอกเลยละกันนะครับเนาะว่าแค่นี้ก็เยอะมากๆแล้วนะครับ แต่ก็อย่าไปทำเกียร์จนเกินไปนะครับ เพราะว่า พี่ขอบอกเลยนะครับว่าอะไรที่เราทำมากจนเกินไปหรือว่าเกรียนจนเกินไปนะครับเนาะก็ถือว่าเราอาจจะโดนแบนก็ได้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับว่าเวลาทำทำได้นะครับเนาะแต่ก็อย่าทำจนเกินหน้าเกินตาหรือเกินไปนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าเมื่อถ้าเราทำเกินไปนะครับเนาะก็ถือว่าอันนี้นะครับเนาะก็คือเราจะโดนแบนแน่นอนนะครับก็จะประมาณเลยนะครับก็ถือว่าคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้แล้วนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละ1ไลค์คนละ1แชร์ด้วยละกันนะครับถ้าคลิปนี้มีคนดูเยอะนะครับเดี๋ยวพี่จะมาแจกเพชรให้แบบฟรีๆละกันนะครับและถ้าคลิปนี้นะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าเกิน 5,000 คนดูพี่ก็จะมาแจกบัตร Garena ด้วยนะครับและถ้าอยากสนับสนุนนะครับก็เพียงกดไลค์กดแชร์นะครับไม่ต้องเสียตังค์สักบาทไม่ต้องเสียตังค์ donate นะครับเพียงแต่ทุกคนกดไลค์กดแชร์เพียงเท่านี้ก็เป็นการสนับสนุนแบบเต็มที่แล้วนะครับสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับบ๊ายบาย